สวัสดีค่ะ ชื่อโอ๊ตนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกเลยเนาะก็คือทำเลค่ะ ทำเลสวย แล้วก็พอเข้ามาดูแล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นโครงการของ CP Land ก็ยิ่งมั่นใจค่ะ ที่จะตัดสินใจเลือก พี่เริ่มมาพักอาศัยอยู่ตั้งแต่ก็ร่วม ห้า เดือนแล้วค่ะทำเลที่บอกว่าปิ๊งตั้งแต่แรกเนาะว่ามันสวย ทะเลสวย แล้วก็ในส่วนของที่เราจะติดต่อไปห้างไปซื้อของหรือ ขับรถออกไปใช้จ่ายอะไรต่างๆ ใกล้เนาะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเร็วมากเลยค่ะ ก็คือ น้องๆเซลล์เนาะก็วันแรกที่เข้ามาดูจนถึงช่วงระยะเวลาตัดสินใจน่าจะแบบ หนึ่งหรือสองสัปดาห์ไม่เกินนะคะก็คือพอสนใจปุ๊บน้องๆเขาก็จะช่วยประสานงานต่างๆให้เนาะก็เลยได้ได้ได้ห้องสวยๆอย่างรวดเร็ว ต้องบอกว่าตรงกับความต้องการมากก็คือ หนึ่งเลยพี่ชอบทำเล แล้วก็สไตล์ห้องดีไซน์ของอาคารเนาะที่พักที่แบบดูทันสมัย แล้วก็ มีความสะดวก รองรับหลายๆสิ่งค่ะ ดีค่ะก็คือตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่เนาะมีทั้งในส่วนของที่ฟิตเนสสระว่ายน้ำ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆพื้นที่จอดรถ การที่มีรปภยามดูแล รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ค่ะ การเดินทางมาที่นี่สะดวกนะคะคือติดกับชายหาดก็จริงแต่ในส่วนของที่เราจะไปติดต่อหรือจะเดินทางไปทานอาหารหรือจะเดินทางไปห้างสรรพสินค้าจากที่นี่อย่างไปเซ็นทรัลเนี่ยไม่ไกลเลยแป๊บเดียวถึง สะดวกมากค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยก็ที่นี่มียามดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะก็ถือว่าการเข้าออกก็ต้องใช้คีย์การ์ดก็มี Security ในส่วนของการดูแลที่ที่ support เราอยู่แล้ว บริการหลังการขายต้องบอกว่า happy ก็คือทุกสิ่งที่ facility ที่เราสามารถใช้นะคะออกกำลังกายฟิตเนสว่ายน้ำหรือในส่วนที่จะมีคุณแม่บ้านทำความสะอาดแล้วก็ รอบๆที่บริเวณสวนบริเวณ ต้นไม้ก็จะมี คนสวนคนงานดูแลเนาะก็คือที่นี่มีพร้อมสรรพค่ะ อยากจะเชิญชวนเนาะถ้าในส่วนของลูกค้าที่ กำลังตัดสินใจหรือว่า กำลังคิดว่าเอ๊ะอยากจะมีคอนโดน่ารักน่ารักอยากจะมีบ้านหรือบางคนมีบ้านอยู่แล้วแต่อยากมีบ้านสไตล์พักผ่อนต้องบอกว่าที่เนี่ยมาอยู่อาศัยแล้ว สามารถจะแต่งเป็นที่ที่แบบเป็นสไตล์พักผ่อนให้เราได้หรือว่ามองเพื่อที่จะเป็นการลงทุนอนาคตข้างหน้าก็ดีค่ะรับรองว่ามาอยู่แล้ว happy นะคะก็เลยชวนชวนทุกคนมาอยู่ด้วยกันค่ะ